วิธีขึ้น silver ใน Valorant
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มี
rank bronze หรือ iron
ขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มี
rank bronze หรือ iron
ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่เพิ่งเริ่มเล่น Valorant คนที่เพื่อนบอกให้มาเล่นเกมก็เล่นตาม และมีความสุขกับการเล่นเกมนี้อยู่ หรือคุณจะเป็น Hard Stuck Bronze หรือ Iron ที่ออกจาก rank ตัวเองไม่ได้ด้วยเพราะเหตุใดก็ตาม เราคิดว่าเราควรอยู่ Gold นะ ถ้าไม่มีพวก Smurf หรืออะไร ดีใจด้วยนะครับ เพราะว่าวิดีโอนี้เป็นวิดีโอของคุณ เพราะนี่คือวิธีขึ้น silver ใน Valorant by Prinmill แล้วคุณเก่งมาจากไหนถึงมาเป็นโค้ชพวกเรานี่ นั่นเป็นคำถามที่ดีมากเลยนะครับ ผมเนี่ยเป็น pro player ที่แข่งมาแล้วหลายที่ล้อเล่นนะครับ ผมเป็นแค่ Immortal One เฉยๆแต่ผมก็มีเคล็ดลับดีๆที่ทุกคนสามารถเอาไปใช้ใน gameplay ของตัวเองได้นะครับ เอาล่ะ เรามาเริ่มกันเลย สำหรับ rank Iron หรือ Bronze เนี่ย คุณคือ 37% ของผู้เล่นทั้งหมดของ Valorant ใน rank เช่น Iron หรือ Bronze เนี่ยนะครับ skill รอบด้านของทุกคนอาจจะอยู่ในระดับที่ไม่สูงขนาดนั้น อันนี้อาจจะเป็นเพราะว่าคุณเพิ่งเริ่มเล่นเกม หรือด้วยสาเหตุอะไรก็ตาม เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ทำให้ชนะ rank ต่ำๆได้ก็คือการยิง จุดิง การยิง การใช้ ability ที่ดียังไม่มีผลขนาดนั้นใน rank bronze หรือ iron ถ้าคุณไม่สามารถยิงเขาได้ คุณก็ไม่สามารถชนะเขาได้ เอาจริงนะครับ แค่ยิงแม่นก็ขึ้น silver ได้แล้ว 100% ก็รู้ว่ายิงไม่แม่น แล้วทำยังไงให้ยิงเก่งขึ้นล่ะ อันดับแรก การวางเป้า อันนี้ทุกคนก็น่าจะเคยได้ยินอยู่แล้วนะครับ ว่าเวลาเล่น Valorant เนี่ย เราต้องเล็งที่หัว สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนเรื่อง Anatomy กันนะครับคำถามแรก ส่วนไหนของร่างกายคือหัวล่ะครับ ตรงนี้ เก่งมาก งั้นไหนลองวาง crosshair ที่หัวสิ Headshot ในเกมนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะมันคือจุดที่เลือดลดเยอะที่สุด การที่วาง crosshair ไปไว้จุดอื่น ที่ไม่ใช่จุดหัวมันจะทำให้ headshot ยากขึ้นมาก ผมเนี่ยก็เข้าใจนะครับว่าทุกคนเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าต้องเล็งที่หัว แต่เราควรวาง crosshair ให้ถูกที่ตอน peek ตอน hold angle และตอนที่บุกไปหาศัตรูด้วยไม่ใช่ตอนที่ยิงอย่างเดียว Tips เคล็ดลับของผมในการจัด crosshair ก็คือการวาง crosshair ให้สูงกว่าที่เรายิงนิดนึงนะครับ การที่เราวางสูงขึ้นนิดนึงมันจะทำให้เราวาง crosshair โดนหัวพอดีนะครับ การที่เรามี crosshair placement ที่ดีจะช่วยทำให้การยิงของเราดีขึ้นไปตามธรรมชาตินะครับ movement การขยับตัว การขยับตัวมีผลต่อการยิงมากที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องหยุดเดินเวลายิง นี่น่าจะเป็นปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของ rank Iron หรือ Bronze นะครับ เอาจริงเนี่ยผมก็ชอบเดินยิงเหมือนกันหลายครั้งด้วย เพราะว่าพอเราเห็นศัตรูเนี่ยเราก็ยิงแบบรนๆ เราก็ยิงไม่โดน พอยิงไม่โดนเนี่ยเขาก็ยิงกลับ พอเราจะยิงกลับ สู้เราหยุดยิงดีกว่า เพราะว่ามันมีค่าเกือบเท่ากันเลย มีค่ามากกว่าด้วยซ้ำถ้าคุณขยับเวลายิงเนี่ย มันจะไม่มีทางยิงโดนเลย เพราะว่าเกมนี้เนี่ยมันสร้างมาให้ใช้ skill การหยุดและการยิง ที่ต้องฝึกและก็ใช้ muscle memory ในการทำทุกอย่าง โอเค ผมกลับคำพูดทั้งหมดแล้วครับ แต่ว่าถ้าอยากขึ้น rank เนี่ย มันจำเป็นต้องปรับ movement ของเราให้ถูกต้องเพื่อจะได้ยิงมันแม่นขึ้น tips ลองใช้เทคนิคขยับหยุดยิงนิดนึงแล้วก็ขยับหยุดยิงอีกรอบเฉพาะก็เหมือนที่พูดแล้วครับ ขยับหยุดยิง แล้วก็ขยับแล้วก็หยุดแล้วก็ยิง tips ของ tips สิ่งที่สำคัญมากที่สุดคือการใจเย็นนะครับ อย่าเพิ่งยิง รอให้หยุด 100%ก่อนค่อยยิง มันเป็นสิ่งที่ทำค่อนข้างยากขนาด rank สูงๆ อาจจะทำไม่ค่อยได้ด้วยซ้ำแต่ว่าถ้าทำได้ aim ของคุณจะดีขึ้นมากๆเลยครับ การปรับ sens เรื่องการปรับ sens ให้ถูกต้องเนี่ยมันสำคัญมากๆนะครับในการยิง แต่ละคนเนี่ยมี sens ที่ตัวเองถนัดไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ต้องลองหาด้วยตัวเองนะครับ แต่ว่าถ้าผมแนะนำนะครับ ผมแนะนำให้เล่น sens ต่ำมากกว่า เพราะว่ามันจะทำให้การเล็งเนี่ยง่ายยิ่งขึ้น และก็แม่นขึ้นเยอะเลยครับ โปรส่วนใหญ่เนี่ยก็ใช้ sens ต่ำกันเยอะมากๆเลยทีเดียว การฝึก วิธีที่ฝึกเนี่ยมันก็มีหลายแบบนะครับ เช่น aim lab practice range แต่ผมคิดว่าถ้าเป็น rank iron หรือ bronze เนี่ยควร practice ที่ deathmatch หรือว่าเกมจริงๆมากกว่านะครับ จะได้เรียนรู้การขยับของคนอื่น แล้วก็ feel ของตัวเองด้วย Teamwork
ข้ามไปเลยแล้วกัน
เอาจริง bronze iron teamwork ยากมากๆ 99%คือไม่มีใครใช้ไมค์แล้วก็ไม่มีใครบอกอะไรทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นก็โชคดีนะครับ ความรู้เรื่อง map แล้วก็ตำแหน่งสำหรับผู้เล่นที่ใหม่จริง ๆ แล้วเนี่ย ความรู้เรื่อง map เนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องมีนะครับ ถ้าเป็น duelist คุณต้องรู้จักมุม flash หรือมุมของศัตรูที่จะ peek มา ถ้าเป็น smoker คุณต้องรู้จักจุด smoke ของแต่ละ map ถ้าเป็น sentinel คุณก็ต้องรู้จักจุดวางของกับดัก ถ้าคุณเล่นเป็น Sova คุณก็ไปหา line up 100 ล้านใน YouTube แล้วกันนะครับ แค่นี้แหละครับ tips ของการขึ้น silver rank bronze กับ iron อาจจะเป็นช่วงที่ต้องใช้เวลาปรับตัวค่อนข้างเยอะ เพราะว่าคนเล่นอาจจะเป็นผู้เล่นใหม่หรือไม่เคยเล่น FPS มาก่อน เพราะฉะนั้นการยิงอาจจะไม่ชินขนาดนั้น ก็ลองฝึกยิงดูนะครับ อาจจะชินขึ้นเอง แค่นี้แหละครับเคล็ดลับของการขึ้น silver ถ้าเล่นแล้วขึ้น silver แล้วเนี่ยก็รอดูวิดีโอต่อไปได้เลยนะครับ ไปละบ๊ายบาย